สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับมาดูอีกต้นนะครับ ตอนนี้เป็นชะนีนะครับชะนีจาก สวนมีตังของน้องธวัชชัยนะครับชะนีใบมันจะสั้นๆป้อมๆนะครับ ใบชะนีนะครับ โอ้ เป็นต้นพิเศษอีกหนึ่งต้นนะครับที่ผมทำชุดนี้ผมตั้งใจจะไว้จำหน่ายเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ จะไว้ปลูกเองนะครับผมไม่ได้มีโครงการที่จะแบ่งออกจำหน่ายอะไรแบบแต่ว่า ตอนนั้นผมจัดงานประกวดทุเรียนแล้วผมไม่มีตังค์ส่งธนาคารนะครับก็เลยจำเป็นนะครับต้อง ต้องเอาออกมา ประมูลจำหน่ายนะครับก็ มีสมาชิกท่านหนึ่งเป็นสมาชิกของเราที่ซื้อไปก็ขอบคุณมากๆนะครับยังไม่ได้เหมาเลยนะครับผมดูแลให้อยู่เดี๋ยวจะเสริมรากให้เรียบร้อยนะครับเสริมรากเสริมขาเพราะว่าทุเรียนป่ามันจะโตช้าหน่อยหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจว่าจะเสริมขาให้เขา เป็นกรณีพิเศษไปในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเอาเข้าไปเสริมขาไม่นะครับน่าจะเป็นคืนนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเสริมขาให้ท่านสมาชิกเลยแล้วกันนะครับ ก็ เสียดายนะครับเสียดายนะครับเพื่อนๆสมาชิกก็ไม่ต้องทักมานะครับของหมดแล้วเป็นชุดพิเศษที่ผมทำแค่ยี่สิบหกต้นนะครับ ผมจะเอาไปซ่อมบนเขานะครับแต่ว่าด้วยความจำเป็นนะครับ ก็เลยต้องจำหน่ายเสียดายมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับไปอยู่ที่สมาชิกผมก็จะเรียกค่อยไปเข้าไปดูติดตามการเจริญเติบโตนะครับ ชะนีนะครับชะนีของสวนน้องธวัชชัยนะครับ อร่อยมากนะครับเม็ดลีบทุกเม็ดแล้วก็รสชาติดีมาก ชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์ขอบคุณครับ